สวัสดีครับพบกับผมบอยนะครับช่อง Boy Fit นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีรองเท้ามาแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งนะครับนี่ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับasics GlideRide นะครับตอนนี้เป็นสีโตเกียว นะครับโอลิมปิกโตเกียวก็จะในซีรีส์นี้ก็จะมีอยู่3ตัวด้วยกัน นะครับก็จะเป็น Evo Line นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้ตัวกลางนะครับ เม็ด GlideRide แล้วก็ตัวสูงสุด ก็จะเป็น Meta Line โอเค นะครับทีนี้เรามาดูเรื่อง คุณสมบัติ ของเจ้าตัวนี้นะครับตัวหน้าผ้านะครับ หน้าผ้าก็จะเป็น เมตรผ้าถักนะครับระบายอากาศ ได้ ประมาณหนึ่ง ไม่ถึงกับดีมาก นะครับส่วนตรง midsole นะครับก็คือตรงกลางเท้าจะมีโฟมอยู่2ชนิดนะครับโฟมสีแดง กับโฟมสี ขาว นะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ใส่เจลมาให้ด้วยซึ่งตัว ASICS ของทุกรุ่นก็คือความจุดเด่นของเขาก็จะเป็นเทคโนโลยีเจลเพื่อช่วยในเรื่องของการ support นะครับรองรับแรงกระแทก ที่เขาบอกว่าเจล กลับมาตรงโฟมมันเป็นโฟมของทาง ASICS มันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันแต่ผมจำไม่ได้ว่าอันขาวหรืออันแดงที่อันนึงช่วยในเรื่องของนุ่ม นะครับอีกอันนึงช่วยในเรื่องของเด้ง นะครับแล้วก็ยังมีเจลช่วยในเรื่องของการ support การกระแทกด้วย นะครับเทคโนโลยีการดีไซน์นะครับเป็นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Meta Rocker มั้งครับก็คือเป็นเทคโนโลยีแบบ โค้งครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการ โค้งนะครับแล้วก็ดีดไปเพื่อ save แรงวิ่งนะครับทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นและใช้แรงที่น้อยลงนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้น นะครับอ่ะทีนี้หลังจากที่ผม ใช้งานไป100กิโลผมก็จะมา แนะนำเพื่อนๆเนาะว่าผมมี feeling อะไรยังไงบ้างนะครับทุกคู่ก่อนที่ผมจะเอามารีวิวอ่ะผมจะใช้ก่อน100กิโลอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเรายังไม่ใช้ใน ระยะ วิ่งสักประมาณหนึ่งหรือว่าความเร็ว ที่ต่างๆกันระยะที่ต่างๆกันก็ยังจะไม่สามารถอธิบาย คุณสมบัติหรือความรู้สึกของคู่นั้นเหมือนเรายังอยู่กับคนนั้นไม่นานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่า จุดดีจุดเด่นของมันของแต่ละรุ่นแต่ละคู่มันเป็นยังไงนะครับอ่ะทีนี้แต่ละคนน้ำหนักตัวความสูงวิธีการวิ่งอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดถ้าผมก็จะบอกของผมก่อนถ้าเกิดใครที่ลักษณะรูปร่างคล้ายๆผมอะไรเงี้ยก็ อาจจะเอาฟังแล้วก็เอาไปพิจารณาเป็นตัวเลือกหรือไปเปรียบเทียบได้นะครับผมสูง177เซนติเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่84 ถึง 84 ถึง 86 แล้วแต่บางวัน นะครับบางวันวิ่งน้อยวิ่งเยอะกับคนที่วิ่งบ่อยๆก็จะรู้นะครับมันก็จะมีน้ำหนักขึ้นขึ้นลงๆเกี่ยวกับการทานอะไรเงี้ยอ่ะนะครับแล้วก็ เท้าผมค่อนข้างบานเท้าผมอยู่ประมาณ 3E ถึง 4E นะครับค่อนข้างบานเท้าผมจะอยู่ที่28เซน นะครับอันนี้ไปวัดที่ร้าน ไม่แน่ใจว่าอาวลินหรือว่า เลฟรันเนาะที่สาขาฮิสตันเขาก็วัดให้ นะครับ อ่ะแล้วทีนี้นะครับ หลังจากการใช้งานไป นะครับปรากฏว่า เอาที่ความเร็ว ในระยะ ต่างๆก่อนนะครับความเร็วที่ประมาณ เพจ ทั่วไปนะครับเพจ6เพจ7เพจ8อะไรพวกนี้แบบวันที่วิ่ง easy วันที่วิ่งเรื่อยๆอะไรเงี้ย คู่นี้ ใช้ได้ดีเลย นะครับไม่มีปัญหา วิ่ง ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโอเคไม่มีปัญหา นะครับช่วยได้ วิ่งได้โอเคเลย นุ่ม นุ่มไหมนุ่มเด้งไหมผมยังไม่มีฟีลรู้สึกว่า มันเด้ง แต่ว่าเรื่องนุ่มเนี่ย เรื่องกระชับเนี่ย โอเคเลย นะครับทีนี้มาที่เมื่อวานของ เวลาวิ่งที่เพจที่เร็วกว่านั้นนะครับก็สักประมาณ6หรือ5 5ครึ่งอ่ะ5ครึ่ง ไม่เกิน6ครึ่งประมาณนี้5 6 7เพจเนี้ยความเร็วขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ นุ่มไหม ในเรื่องของการนุ่มการ support อะไรพวกนี้ ก็ยัง เห็นผลอยู่ ก็ยังนุ่มอยู่ support ได้ดีอยู่ นะครับแต่เด้งไหมก็ยังไม่รู้สึกเด้งอย่างที่เขาบอกแต่เรื่องนุ่ม กับเรื่องกระชับโอเคทีนี้ไปความเร็วที่เร็วกว่านั้น วันที่วิ่ง interval นะครับหรือวันที่ สไตล์เนาะก็มันก็จะใช้ความเร็วประมาณผม interval ผมจะอยู่ที่3ปลาย นะครับ3ปลาย4ต้นนะครับ ความเร็วนี้นุ่มไหม ก็ยังนุ่มอยู่ นะครับลงแล้วไม่รู้สึกถึงแรงกระแทกนะครับแต่สิ่งที่รู้สึกมากกว่านั้นคือผมรู้สึกว่า พอใช้ความเร็วมาก รุ่นนี้เริ่มมีผลก็คือในเรื่องของน้ำหนัก รู้สึกว่าใช้ ขาใช้น้ำหนักในการที่จะยกขาดีดส้นอะไรพวกนี้ เริ่มจะมีผลนะครับแต่เพจก่อนหน้านั้นนะ5กว่า6ปลายเงี้ยยังไม่ค่อยรู้สึกกับมัน นะครับ โอเคในเรื่องของเพจต่างๆทีนี้มันในเรื่องของระยะต่างๆ ผมก็จะแบ่งเป็นงี้เป็น5โลกับ10โลเงี้ยวันที่แบบซ้อมแบบทั่วไป5โลแบบ10โลแบบไม่ได้ใช้ความเร็วมาก ตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยในเรื่องของนุ่ม กระชับ ช่วยได้ แต่วันไหนที่ผมวิ่งลองรัน ก็จะคล้ายๆกับ อารมณ์เหมือน จะพูดไงดีวันไหนที่วิ่งลองรัน คือ อีกอย่างนึงคือผมเป็นคนเหงื่อเยอะ พอวิ่งสักเลย10โลไปเงี้ยเหงื่อมันจะไหลลงเท้าลงอะไรพวกเนี้ย เนาะเอาเรื่องของน้ำหนักก่อน พอเลยสัก10 12โลขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เกินหรือมากกว่านั้นเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มจะหนักเท้าพอสมควรอาจจะเป็นด้วยตัวน้ำหนักของมัน หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะเหงื่อผมด้วย อันนี้แล้วแต่คนนะครับแต่ว่าผมรู้สึกอย่างนั้น มันก็จะมีผล วันที่วิ่งเกิน10กว่าโลขึ้นไป เนาะ มันก็จะเริ่มรู้สึกหนัก ทีนี้ ในเรื่องของ ระยะเสร็จแล้วในเรื่องของความชอบไม่ชอบ คู่นี้ถ้าวันไหนที่ผมแบบ มีโปรแกรมวิ่งหรือผมโปรแกรมที่ผม วิ่งสักไม่เกิน10โล12โลผมก็จะใช้คู่นี้ เพราะผมรู้สึกว่าเวลาใช้วิ่งมันไม่มีแรง กระแทกหรือว่าไม่มีแรงคือมัน support ดีจริงๆในเรื่องของ ความนุ่ม ความกระชับอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลย นะครับ แต่วันไหนที่วิ่งเร็วๆผมจะหรือว่าวิ่งทางไกลผมจะไม่ได้ใช้มัน เนาะ ก็ประมาณนี้ โอเค คู่นี้ถ้าให้คะแนนเต็ม 10 ผมให้สัก 7-8 ผมขอตัดในเรื่องของน้ำหนัก ผมมองว่าถ้าเกิดยังเป็นถ้าไปเทียบถ้ามันเป็นถ้าใครจะเอาไปซิ่งอะเนาะผมว่าน้ำหนักก็ยังมีผลกับ การใช้งานอยู่ อ่ะ โอเค ตามนั้นก็ขอจบการแนะนำรองเท้ารุ่นนี้นะครับ เพียงเท่านี้ สำหรับรอบหน้าผมมีรุ่นอะไรจะมาเสนอหรือว่ามาแนะนำเพื่อนๆอีกก็ รอดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ